ว่าจะไปซักผ้า คุณพ่อบ้านซักไปก่อนแล้วค่ะ วันนี้ทำอะไรคะ
ผ้ามาตาก
ทำไมผมขาวจังเลยค่ะ
พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง
ดูสิ ถ่ายกระแสงแดดยิ่งขาวเยอะไปใหญ่เลย อุ้ยร้อน นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวชี้มาชี้ให้หน่อย